ทักกันมาจริง อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยน้อง
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ และแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงนะครับคุณผู้ชมในวันที่พื้นที่ต้องห้ามเนี่ยมีครบทุกด่านนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นช่องเขายันนอตลิดนะทุกคนนะโอ้โห บอกเลยว่าครบรถครบเครื่องแน่นอนนะครับผมทีนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะได้ไม่กระจุกอยู่ map เดียวนะทุกคนนะแล้วก็ map North เนี่ยบอกเลยว่า Knight เกลื่อนอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะพลาดไม่ได้นะครับในการจะไปล่า Knight ใน map North นะทุกคนนะโอเคก็รอดูกันได้เลยนะครับผมว่า map North เนี่ยมันจะเดือดสักแค่ไหนกันนะครับผมและอีกอย่างหนึงเนี่ยมีการันตีของแดงให้ด้วยนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะได้ไปล่าของแดงหรือว่าจะได้ไปล่า Knight แทนนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็มีร้านเล่นเกมดีๆมาฝากนะครับผมนะร้าน wizard gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยนะครับผมอย่างเซฟ4ช่องเนี่ยราคาเพียง68 บาทและเซฟ6ช่องเนี่ยราคาเพียง199 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าหากใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวไปตามกันเยอะๆนะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย document เหี้ยการันตีซีดีเขาหายเขาหายเขาหายได้ปะเนี่ยขอเปลี่ยนเป้าหมายได้ไหมเพื่อน <laughs> ขอเปลี่ยนเป้าหมายได้ไหมเพื่อนเข้าหายเข้าหาย ไปหายแล้วกูไม่สนละใครจะหาดงหาได้ ผมเชื่อว่าตรงนี้แหละทีดี มันจะใช่หรอวะน้อง มันจะใช่หรอวะน้อง อยู่กับพี่นี่แหละเอ้า ปึ๊บโอ้โหเอ้ยไม่มาผมได้สิเฮ้ย ขิงโมโมโมไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่ใช่ครับโม นะ <laughs> หยอกหยอก ไม่ใช่ครับโม มันมาแล้วมันมาแล้ว จริงเปล่าไม่เชื่อไม่เชื่อเขาบอกหยอกหยอก ก็ผมมีตัวว่ะ มันแม่งวิ่งเลยกูไป
Attack!
นั่น เพื่อน ทำไมทำแบบนี้ ชื่อ กูไม่ให้มึงเปิด กูไม่ให้มึงเปิดอุ๊ยเซตไหนเซตไหนเซตไหน กูไม่ให้มึงเปิดกูจะเปิดเอง โอ้โหไม่เงยไม่มาให้กูลุ้นเลย เนี่ยเซตไหนมันขึ้นมาเนี่ย ไม่มีคนได้ไปแล้วแน่ๆเลยว่ะ โอ้โหมันเปิดไปหมดแล้ว โอ้โห ไม่คือมันเปิดไปหมดแล้วตอนนี้เนี่ยเฮดโฟเนี่ย <laughs> เราดูมันเปิดมาได้ อันนี้มาโคตรเยอะเลย เฮ้ยอันนี้ก็น่าจะไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาจากข้างนอก มันทันปะเนี่ย มันเงยไม่ทัน มีคนย่องมา โอ้โห กูโดนลูดขาตาย
และที่น่าเสียดายเนี่ยครับคนดูคือ แมปนี้มีซีดีตั้ง2แผ่นครับ โอ้โหเสียดายว่ะ
เสียดายน้องชาย เฮ้ยโอ้โหแต่ละเกมชีวิตจะยูโทเปียเดินขวาเดินขวาเดินขวาขวาสุดขอบแมปเลย เอารอยเท้าอ่ะน้อง
Target eliminated.
พี่
Watch this location.
โอเค มันเปิดแล้วเอ้าเปิดแล้วปิดเหรอ เออมันเปิดแล้วมันไหลลงล่างไปเสียงที่หลุดที่เราได้ยินคือเสียงข้างล่างเว้ย พี่เห็นคนตรงมาร์ก ว่ะ
Watch this location.
โหบ้านล้างอ่ะเดือด หึ อ๋อบอท หอสังเกตการมีบอทยืนอยู่ เฮ้ยนี่คือข้างใน คน ตาย บอกกันตรงนี้เหรอวะ เซตอะไรเนี่ย โหเซตสี่ เฮ้ยบอกกันตรงนี้จริงที่ระเบิดกันอะ มีเซฟพัง คนเขื่อนไม่เจอ จะเจอซากศพคนมีคนมาเขื่อนละ มาเดินสะพานดีกว่า ไหนเลย เฮ้ยเจอ ล้มหนึ่ง คุยไหนข้าหัวน้อง น้องไหนข้าหัว ตบตรงมาร์ค
Enemy here.
เองระวังบนหินมันมาจากพวกเนินพวกหินอะเนินหินอะ เองระวังตรงนั้น พี่ทิ้งของดีแม็กก่อน ว่าหนูด้วยซ้ำไอ้เหี้ย อยู่ๆเซตโหลดขึ้นมาเป็นไนท์เอ้ยเจอศพตรงมาร์ค
Enemy here.
พี่ขอดึงไนท์ก่อน อ๋อมันจกศพเว้ย มีศพหนึ่งตรงนี้ ศพไนท์ตีกันไนท์ตีกันตรงนี้ โอ้โหนายยุทธ นายตัวเองก่อนเลย <laughs> แล้วกูให้หัวคมคมหมวกแตกอะเนาะตัวเนี้ย ยังมีดักกันเลย ดีกูพาเลยเฮ้ยหน้าพี่หน้าพี่ ตายตายหนึ่ง
Enemy here.
มาร์ค พี่เอาลงขวาแล้วกัน แล้วสแกนนะแล้วเปิดสแกนแป๊บอุ้ยตรงนี้มีรอยเท้าน้องหน้าพี่ ถ้าเห็นตัวเดียว ตรงพี่ตรงพี่ สแกนไปแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยนอนอยู่นี่หว่า ลุกละ ตาย AN โอ้หมวกห้าเลยว่ะ ดูดิมันยังเหลืออยู่เลยอ่ะ นี่คือ พี่ยิงพ่อค้าตายหรือเปล่า เขาจะแค้นเราปะนะ พี่ได้ไหนกับอันนี้ก็พอละเอาเลยเอาเลย เขาต้องให้มีนะ มีศพนายตรงนี้อีกเนาะถ้าไม่อิ่มก็มาได้ แต่เป็นดึงหัวนายไปแล้ว พี่ดูก่อน ที่พี่ยิงมันคนหรือบอทวะ โหนายมันมาปะทะกันยันตรงนี้อะเนาะ พี่ดูเอาละกัน MPX ก็4หมวก4แต่ไม่มีด็อกแท็ก เดี๋ยวนะ ชิปแล้วน้อง ที่พี่ยิงมันคือคนแต่ว่ามีตัวมาดึงด็อกแท็กไปแล้ว อุ้ย ไอ้เฮียมีไนท์ด้วย เอ้า น้อง เอ้า <laughs> ไอ้เฮียมันทิ้งไนท์ไว้น้อง เออ พี่แบ่งเป็นนายยุทธอ่ะ มันมาทิ้งไว้ข้างศพเว้ย อ่ะเอาไปไป อยู่ในเป็นหมวกเปล่าแสดงว่าในไม่ยุทธ เองเอาเลยก็ได้ แพงอยู่LR ไม่สกินเทพ มานายยุทธอยู่ในกระเป๋าอีกมาเอามาดิ นายยุทธนายยุทธนายยุทธโอ้โหขอรับซ้อนสวยดิอุ้ยสวยป่ะน้อง พี่ได้ของแบบว่าเต็มอิ่ม มันปะทะกันมาจริง อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยน้อง <laughs> ไอ้เหี้ย น้อง เอ้ยพี่อยากทิ้งให้เองดูมากๆเลยตอนนี้ เฮ้ยงั้นพี่ขอยืมปอซ้อนขอยืมปอซ้อนด่วนเลยเอาขอปอมาจุกปอมาจุกแล้วเองไปเอาตรงข้างในที่พี่ทิ้งไว้พี่ขี้เกียจไปเอา เองแยกของที่เองทิ้งมาแล้วก็คัดของไว้หน่อย โอเคโอเคเอาไปเลยเอาไปเลยของแต่งเอาไปเลย เออเอาไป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 มีของทองเอาไป กระสุนนี่วัน60 นัด อันนี้พี่ไม่เอาละพี่มีอันอื่นที่มัน <laughs> ได้ ที่มันได้เยอะกว่านี้ป่ะน้อง นี่ไปดิผ่าตัด3 6ผ่าตัด8ผ่าตัดเท่าไหร่ไม่รู้ เออ น้อง
Found some loot here.
พี่มาไว้ละ โอเค เอ็งก็ไปอีกดิน้อง <laughs> นายเองอีกอันหนึ่งเอ็งก็ไปดิน้อง หัวหนึ่งแบ่งให้อีกหัวหนึ่งอะ เอ็งก็ไปสองพี่ได้สามเออพี่ได้กำไรอยู่
โอ้โหคนดูมีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับ5 หัวแบบฟรีๆยิงเอาแค่1ที่เหลือของฟรีหมดเลย
พี่อยากให้เอ็งใส่หมวกเอ็งใส่หมวก มาหมวกข้างนอกมา ไม่ทิ้งไหนแหละแต่ว่าใส่หมวกเปล่า
<laughs> นี่ผมลืมไปเช็คข้างบนเขื่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าบนเขื่อนมีหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมลืมขึ้นไปอะคนดูไปแค่ข้างล่างเองเกมนี้ก็ออกไป4ล้านนะทุกคนนะโอ้โหได้ในไป 3หัวอีก 2 หัวแบ่งให้น้องมันนะแบ่งให้ชูชิไป
รู้ตรงนั้นอ่ะเออแล้วก็ไม่มีหมวกข้างนอกหมวกข้างนอก โอเค ที่สามไม่ใช่เราจะอยู่สุดท้ายอยู่ ขอการันตีอย่างนี้หน่อย ย้อน น้อง กลับไปจุดเกิดเราเมื่อกี้อ่ะ จำได้เปล่า ผมจะไม่เจอวะ ตีประจำ ที่ประจำคือหมายถึงแบบว่าตกประจำใช่ไหมตีตกประจำ นี่แต่แม่งเสียงโดนหนูนี่หว่าเฮ้ยพี่เจอ ตรงมาร์ค
Enemy here.
คนหรือบอทไม่รู้ เอาตาต่อหน้าต่อตาพี่เลยน้องโดนยิงจากซ้ายโดนยิงจากซ้าย ตาย กระดูกไม่ใช่ไม่ใช่
Watch this location.
ไม่ใช่เขากระดูก มันไม่ใช่เขากระดูกน้องเฮ้ยเจอ ล้ม ตามตายตรงมาร์ค
Watch this location.
พี่ไหลซ้ายลงไปเล่นเนาะ เจอ ตาย เข้าหัว กูให้คมคม เฮ้ยตัวนี้ไม่คาว่ะ อุ้ยเสียงตัด
Target eliminated.
สวยมาดีวะ แล้วน้องกูวิ่งชาร์จโหด เฮ้ยคาหัวหนึ่ง โอ้มัน save ในเพื่อนชัวร์เลยว่ะน้อง นายพี่คีว่ะ เออมัน save ในเพื่อนไปแล้วเนี่ย เฮ้ก็คาหัวตัวนี้ ให้คมคมที่ใบหน้า เอาว่ะอุ้ยตรงพี่มี แล้วก็สวนล้ม มองลงมาได้ปะน้อง ชุบหรอมึงอะ ชุบหรอชุบหรอ มันจะยิงขาแล้วตายเลยว่ะ เอ้าได้ศพกระเด็น โอ้ไม่ใส่เฮ้ย เออเหมือนจะมาจากนู่นอ่ะเนาะมาจากตรงเองอ่ะ ตรง mark อ่ะเนาะ
Watch this location.
ลองลงไปดูลงไปดูมันตายต่อหน้าพี่เลย แต่ไม่รู้ว่ามันเป็น bot หรือเปล่าแล้วก็ที่ snipe ลั่นอ่ะมันลั่นใคร bot โอเคมี bot ตาย เดี๋ยวว่า มันขายได้นะพี่เออไปไปไป ไปขายไปขาย <laughs> ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีวะน้อง ล้อปาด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  ล้อปาดที่มานี่ ตรงมาร์คพี่
Watch this location.
มันจะวิ่งมาหูตรงนั้นแหละ มันเป็นตี้ที่เกิดข้างหลังตรงนี้เว้ย ข้างหลังให้เองอ่ะ เฮ้ยสิงโต ดูด้วย เฮ้ย ตายคน โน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  ไปเกดิ อ๋อมันเกิดตรงนั้นนี่ แล้วมันก็เปิดเซฟตรงเนี้ย
Watch this location.
ถ่ายที่ทดสอบอ่ะ AK12 แม็ก75 ลิก FA อุ้ย ไม่มาเหรอวะเออพี่ไม่เห็นตัวมันหรอ เจอ สวย
Target eliminated.
ทำไมมันยิงเราไม่ตายเลยวะยิงฟรีขนาดนี้ ไม่ไนเหรอ อุ้ยไหนเข้าหัวน้อง น้องดึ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 ง เดี๋ยวเพื่อนมันตามมา เดินอย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อนมันตามมา ดึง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  สับเข้ากระเป๋าแล้วก็ไปที่ปลอดภัยแล้วก็เข้า safe ซะ มันมาจากฝั่งนี้เว้ย ดูรอยเท้ามาแล้ว
Watch this location.
เดี๋ยวเพื่อนมันตามมา แต่ในเดินอย่างนี้ ถ้ามันมาชิดได้แล้วขึ้นตรงนี้ได้อะ มุมเราโดนมันยิงฟรี อุ้ยหน้าพี่ โอเค พี่จะตายน้องมองมาได้ปะ แม่งมานอนดักนี่ไงมันขึ้นเขานี่จริงด้วยสวย พี่รีตัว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 
Target eliminated.
ไป แป๊บเดียวล่วงแป๊บเดียวล่วงอ่ะถ้าใครไม่ใส่เกราะ โอ้โห อะไรเนี่ย กูเจออะไร เน็ตกูเนี่ยเป็นอะไร ไอ้เฮ้ยเอ้ย อุ้ย น้อง ว่าแล้วเน็ต drop ระดับ120,000โอ้โห โอ้โหแล้วมันมาพร้อมกับเน็ต ping ไง <laughs> มีคนอิ่มอ่ะธรรมดาน้อง อิ่มซะยิ่งกว่าอิ่ม บอกเลย พี่อ่ะอิ่มซะยิ่งกว่าอิ่ม ถ้าน้องได้เห็นนะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ลงๆไปเลยลงๆไปเลย ลงๆไปเลยเองได้ไหนพี่ก็ได้ไหนวะน้อง <laughs> เองได้ไหนพี่ก็ได้ไหนวะน้องมาเดือดร้อนมันเอาเรื่องจังวะ กูไม่ต้องเปิดแล้วเซฟ พี่หาไอ้ดรอปดีกว่าวะ จะเจอบ่อยด้วย เปอร์เซ็นต์ เออ แต่ไหนป่าซ้ายเลยน้อง ซ้ายล่างที่เราวิ่งกันอ่ะ เดี๋ยวพี่พาเดินลายไหนแบบเดินตัวตามมาตามมา เคยตายเพราะ อะไรปรับยิงทีละเม็ด ไปปิดออโต้ไง มือบอล อ๋อ ตั้งใจปรับอุ้ยเชี่ยมันเกิดนี่น้อง น้องมันแอบอยู่ข้างหลังนี่น้องข้างบนหอ ไม่บนก็ล่างแล้ววะมันเกิดแล้วเป็นหนู วันนี้ใคร
Enemy here.
หรือว่าบอทวะ เนี่ยมันเลี้ยวเข้านี่ ไม่มันอยู่ข้างล่างเนาะอ๋อข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นละ แล้วก็ระเบิดขึ้นเองล็อกนะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เองล็อกนะเองล็อกนะ ตั้ม เรียบร้อย ไหนเอาดี ฮ่าฮ่าเอาดี รู้ว่าหนูไม่ใช่เหรอเอาไหนจริงไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ไหนยุทธแม่งเล่นไหนยุทธด้วย <laughs> เอาไหนเฉยเลยมาคนเดียวเหรอวะ มาตัดมาดูนี่กัน ระวังบนนี่นะข้างบนอ่ะบนเขาอ่ะ สุสานอ่ะ เฮ้ยโซบอทตรงนี้ว่ะมึงยิงบอทมานี่ด้วย มีโอกาสเป็นไนท์สูงนะมัน ว่าแล้ว เดี๋ยวพี่ล็อกอยู่ มันวิ่งลงเปล่าวะ เราถอยไปดีตัวเลย เองถอยไปขนส่งเลยได้ปะเดี๋ยวจะโดนโอบ เนาะ พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ อุ้ยนี่ไงขึ้นซ้ายมาแล้วชิบหายแล้ว ถอยไปเลยถอยไปเลยใช่ใช่ใช่ไหนไหนไหน พี่ว่าพี่ยิงหลังฟรีว่ะล็อกได้ปะ เดี๋ยวพี่รอพี่รอพี่รอ นั่นแหละเออมาดิวะ หาเหลี่ยมหามุมแค่นั้นเลย น่ะข้างบนเขาก็มี อยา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 ไม่ใช่มุมแบบนี้ไม่ใช่มุมแบบนี้ มุมที่แบบว่ารอมันมาชิดอะเนาะ เออเรามีน้อยเรามีน้อย พี่เจอแล้วข้างบนอะโดนกูแน่ ล้ม ซ้ำตาย
Enemy here.
โอเคโอเค เจอพี่ว่ะน้องพี่อ้อมลงล่างอีกทีหนึ่ง โอเคน้องรู้เรื่อง พี่พอรู้สถานการณ์เนี่ยอยู่ฝั่งเราใช่ไหมไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม ฝั่งเราโอเคพี่อ้อมฟรีงั้นอะ พี่อ้อมมาไม่เจอใครเลยว่ะน้อง เจอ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  ล้ม นี่การเล่นนายต้องเล่นแบบนี้น้อง เอ๊ะเอ็งดันไปได้ปะมันหลบพี่ว่ะ ชุบตัวเองปะเนี่ย โอเคตาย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  หลังพี่มีอีก อ๋อบอท โอเคมันน่าจะ เพื่อนมันที่อยู่ข้างบนอ่ะ พี่การันตีเลยมันดันขึ้นข้างบนเว้ยมันจะไป save ในเพื่อนข้างบน พี่ยิงไว้มันอยู่ตรงปิ่มปิ่มหน้าผา ตรงนั้น
Watch this location.
พี่ต้องรีแม็กก่อนตอนนี้ พี่ถอยมาเอาในก่อน เอ็งดึงมาใช่ปะ สวย ในหมวกสีอะไรวะ พี่ต้องทิ้งหมวกเลยวะ หนักเกิน เดี๋ยวไหน เฮ้ยอ้อมซ้ายมาแล้ว ยิบหายแล้ว อ้อมมาเขาเคเบิลคาร์เหรอ ใช่ปะ61ไม่ตาย เนี่ยมันต้องโดนแบบนี้น้อง ไอ้สวย ขาดอีกตัวหนึ่งว่ะ เอาล้มเหรอ เครือคากเครือคากเลยอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยว่าชีวิตข้าด้วยเถิด อือหือ เรียบร้อย
คลิปนี้ก็ได้มาหนึ่งหัวแล้วก็ได้เอเวโตนะครับทุกคนก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างวะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ เสียดายจังหวะแรกสามไม่ตายอ่ะ
คลิปหน้าเนี่ยถ้าใครอยากให้ผมไปล่านะอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นต่อให้นะ
เดี๋ยวเราจะ